การสกรีนระบบ sublimation สีติดทนยาวนานไหม ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับ งานซับเป็นการสกรีนลงบนกระดาษ sublimation แล้วนำมาสกรีนลงบนผ้า โดยใช้เตารีดหรือเครื่องรีดร้อน heat transfer ตัวหมึกนะครับจากกระดาษจะระเหิดนะครับและซึมลงไปบนเนื้อผ้า การพิมพ์ลักษณะแบบนี้ลงไปกระดาษด้วยหมึก sublimation กระบวนการการทำงานนะครับก็จะเริ่มในการสั่งพิมพ์รูปบนกระดาษ sublimation จากนั้นนำนำกระดาษที่พิมพ์ไว้ไปวางทับ แล้วรีดด้วยความร้อน สองร้อย องศา โดยการกดทับเพื่อถ่ายเทตัวหมึกจากกระดาษลงไปบนเนื้อผ้านั่นเอง ซึ่งกรณีดังกล่าวที่บอกไว้ข้างต้นการใช้อุณหภูมิถึง สองร้อย องศาทำให้สีติดทนนานไม่หลุดลอกและสามารถซักใช้งานได้ตามปกติอีกด้วย การสกรีนรูปแบบ sublimation เหมาะกับงานไม่จำกัดจำนวนสี บนผ้าสีอ่อนชนิดผ้าโพลีเอสเตอร์ มีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์เป็นส่วนใหญ่เหมาะกับงานพิมพ์ทุกจำนวน มีข้อจำกัดก็คือไม่สามารถพิมพ์ลงบนผ้า Cotton และผ้าสีเข้มได้นะครับ